วัดที่สร้างขึ้นมาพร้อมกับการตั้งเมืองขอนแก่นแดนดอกคูณตั้งแต่ปีพศสองพันสามร้อยสามสิบสอง และตอนไอ้หยองอยู่บ้านเจ้าของคนขอนแก่นได้หนีบ่ฮู้จักเทื่อบ่เคยสังเกตอีหลีว่ามีวัดอยู่นี้ตำนานวัดเก่าแก่ครับสร้างตั้งแต่ตอนต้นรัตนโกสินทร์เป็นวัดที่พระนครบริลักษ์บรมราชภักดีต้นตระกูลเจ้าเมืองขอนแก่นคนแรกผู้ได้หนีที่ได้สร้างขึ้นมาวัดธาตุพระอารามหลวงของชาวแก่นนครบอกเลยว่าโอ้ยงามเป็นตาออดซอนครับว่าแม่นวัดในกรุงเทพแต่กี้ไอ้หยองหลีไปอยู่ไสมาสวยเด่นสุดสะดุดโบกตาพระอุโบสถศาลาสีทองสะท้อนตากับท้องฟ้าสะท้อนแดดตะเวนมีตลาดอยู่ข้างกำแพงวัดข้างบึงแก่งนครข้างหนองพระธาตุสูงเด่นน่าจับตามองพระอาทิตย์ตกดินทั้งเก่าทั้งแก่เป็นตัวแทนของประวัติศาสตร์ชาวแก่นนครคนแห่กันมาขอพรให้มีอยากมีกินแต่ข่อยเริ่มบ่มีเสียงแล้วเพราะว่าท่วงคักหลายกับลานท้าวเวสสุวรรณโนเด่นสุดสะดุดตาโตครับกับลานท้าวเวสสุวรรณโนวรกายสีดำปึ๊ดตากแดดแขวงงตาแดงแป๊ดรูปปั้นพญาครุฑก็ทรงยืนตากแดดให้ทุกคนได้มาสักการะประมาณแปดคันรถทัวร์มีชุดบูชาอยู่ด้านข้างครับผมกับริบบิ้นสีแดงเอาไว้ฝากดวงตากแดดถึงจะฮ้อนแต่ก็มีห่มแล้วก็มีต้นไม้อยู่ข้างหน้ากรุณาไปเข้าห่มไม่ต้องกลัวอย่างที่ไอ้หยองบอกละครับคนแห่มากราบกันวันหนึ่งว่ามันแปดรถทัวร์ละพักกันมากราบมาเบิ่งกันได้รถตัวขอพรความเฮงความชัวร์ดูการันตีจากผ้าแดงหลายคักไปต่อกันแบบบ่ต้องพักครับหลังจากขอพรท้าวยักษ์เวสสุวรรณโนท่านก็จะสังเกตเห็นหัวคันไดโกโดแล้วก็ขอพรท้าวเวสสุวรรณโนแล้วก็กรุณาโดแขนเข้าไปตีละครังหรือว่ากระแมงขอพรไปคือใส่สระโอเปียงมากไอ้ยองก็ตัดสินใจขึ้นมาครับยางอ้อมมาข้างหลังเพื่อที่จะมาแปะทองพระรับจำลองแล้วก็ตัดสินใจตีกระแมงเต็มแรงครับหลังจากที่อธิษฐานฟาดไปสุดเสียงจังใดก็บ่ดังสามเทียผุนค่อยดังโอ้ยคนบ่าหาเข้าวัดขอพร signature ที่เด่นสุดและก็พลาดไม่ได้แน่นอนกับท่านท้าวเวสสุวรรณโนที่ไม่มีวันที่จะจะจมปวดแขนแน่นอนถึงมาลัยแล้วก็ผ้าแดงขอพรจะผูกเต็มแขนเต็มขาและก็จ่องคอท่านก็ตามเป็นตะปวดแขนเนาะเอาบัดที่นี่มาฟังประวัติเรื่องเล่าของวัดบัดที่นี่ครับผมสมัยแต่กี้มีพระธาตุอยู่ในวัดธาตุนี้หลายองค์และก็ยังคงกำหนดไม่ได้ว่าพระธาตุองค์เดิมเนี่ยคือพระธาตุองค์ไหนแล้วก็ระบุลงไปไม่ได้อีกแหละว่าองค์ประถมที่เจ้าเมืองขอนแก่นท่านเพียเมืองแพนองค์ไหนออริจิที่สร้างลงไปก็เลยเป็นที่มาของชื่อวัดนี่ไงครับคนก็พากันเอิ้นวัดนี้ว่าวัดธาตุพระอารามหลวงซะเลยแล้วบัดที่นี่ผู้ใดได้เคยได้ยินตำนานโอ้ตำนานตำนานตำนานพระลับบ่ครับโอ้สมัยเกิดการยกทัพครับผมกับหลังจากชนะไซสงครามข้างเวียงจันทร์แพ้พ่ายให้กับกรุงธนบุรีเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเพิ่นก็ได้เดินทางกลับมาพร้อมกับอัญเชิญพระแก้วมรกตพระบางพระสุขพระใสพระเสริมกับเมืองกรุงธนบุรีเอาบัดที่นี่พระวอที่อยู่นครจำปาสักได้ยินข่าวพอดีก็เลยเฝ้าบอกหลานซื้อเท้าสักนี่เอาพระศรีสัตนาคณหุนนี่ไปเสี่ยงไว้เด้อเพื่อไม่ให้พญามหากษัตริย์ศึกเนี่ยเพิ่นได้เจอก็เลยได้สร้างพระเจดีย์เนี่ยเอามาครอบเสียงไว้สร้างเจดีย์ไว้มากมายครับผมประมาณเก้าองค์คล้ายๆกันทั้งตามวัดใต้วัดเหนือหรือว่าวัดหนองแวงก็เลยได้เอิ้นพระพุทธรูปองค์นี้ว่าพระลับเด้อครับผมประวัติยาวๆผู้ใดอยากได้กรุณาไปอ่านต่อที่กำแพงเป็นพระพุทธรูปปรางมารวิชัยศักดิ์สิทธิ์แห่งหล่อด้วยสำริดหน้าตักสิบนิ้วเนื่องไปข้างหลังแหน่จักหน่อยเด้อครับไม่ได้เหงานอนหรือว่าสิหงายหลังแต่นี่คือเป็นศิลปะสไตล์ของลาวสกุลช่างเวียงจันทร์ว่ามือนี่คือทรงมีความรู้เถอะวะอัศจรล้อหันมหัศจรรย์ครับผมตำนานความงดงามผ่านกาลเวลาพระอุโบสถก็ไม่น้อยนาโอ้น้อยหน้านะครับผมมีฮอดมาเมนซีซอรัสที่จะยืนจ้องตาหันหน้าโตบักใหญ่เต็มตาอยู่ครับหันหน้าไปทางพระประธานชื่อว่าพระพุทธธรรมขันตโส พัทธมหามงคลอ่านถึกโบโบโอ้ยยืนอ่านตั้งนาน แต่เด่นสุดแล้วก็ดังสุดของวัดตอนนี้ก็คือท้าวเวสสุวรรณที่ยืนตากแดดดำปื้ดวรกายสีดำด้านอยู่นานๆ คนพากันมากราบมาขอพรเต็มลานนี่ก็คือลานท้าวเวสสุวรรณโนกราบสวัสดีครับผม